ครับสวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำตัวนี้นะครับ จะมาลองทำตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบไฟตัวสายพัดลมนะครับตัวนี้มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวสายพัดลมนะครับเนี่ย วิ่งประมาณนี้นะครับ ตัวสายพัดลมนะครับผม จะแกะให้ดูนะครับเป็นยังไงข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะพันตัวนี้นะครับ พันตัวนี้ใหม่นะครับ พันตัวนี้ พันตัวนี้ แบบนี้นะครับ อันนี้แบบเดียวกันนะครับ แต่ผมจะพันตัวนี้นะครับ พันตัวนี้แล้วก็ เนี่ยพันทองแดงอยู่นี่นะครับ แล้วก็มาติดใบตัวนี้นะครับ คือติดใบตัวนี้ ติดใบพัด ใช้ไฟ12โวลต์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ไฟ12โวลต์นะครับ นี่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ผมจะพันใหม่นะครับ ใช้ไฟ12โวลต์แล้วก็ต่อวงจรนะครับ ใช้วงจร ตัวนี้นะครับ เพื่อปั่นตัวนี้นะครับ เราก็จะมาลองดูทำกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ครับผม เราก็จะมาเริ่มพันตัวนี้ก่อนนะครับ พันทองแดงใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อมาตัวนี้ อันนี้มันหลายร้อยรอบนะครับเนี่ยแต่นี่เราจะพันประมาณสัก 300-400 รอบตัวนี้ ครับผม ครับเราจะมาเริ่มพันกันแล้วนะครับ ใช้สายไฟ2เส้นคู่นะครับ2เส้นนะครับ เบอร์37 38ก็ได้นะครับ พันไปเลยครับ ครับผมพันไปแล้วนะครับ350นะครับเนี่ย พันไป350รอบนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อสายไฟแล้วก็มาลองใบพัดนี่ครับ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ครับผมก็พันเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อสายไฟแล้วนะครับ ที่มีสีหัวท้ายนะครับนี่อันนี้หัวท้ายนะครับเส้นเดียวกันนะครับหัวท้ายนะครับ อันนี้ก็หัวท้ายนะครับ มีสี่สายนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อวงจรกันดูนะครับ เดี๋ยวประกอบ ครับเราจะมาต่อวงจรกันนะครับ จะลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง หมุนแรงหมุนเร็ว ลบสายลบ สายลบ นี่ก็สายลบ สายบวก นี่สายบวก มาลองดูกันครับเปิดเครื่อง เปิดไฟสวิตช์ เดี๋ยวช็อตกันนะครับ ช็อตไม่หมุนนะครับเสียเลยครับวงจรก็เสีย เปิดไฟ โอ้แจ่มเลยครับหมุนกระจายได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย ติดใบ นี่ทำเพื่อให้มองเห็นนะครับเนี่ย มันดำแล้วมองไม่ค่อยเห็น เปิด ปึ๊บ โอ้โห แรงมากเลยครับผม ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงใบพัดหมุนนะครับผม ออกมาเย็นเลยครับเนี่ย โอเคแล้วครับผม ดูสายพันธุ์กัน ลองเปลี่ยนใบตัวนี้ดูครับ โอ้แม่เจ้า แจ่มเลยครับผม แรงครับผม ครับผม ลองทำกันดูได้นะครับ จากนี่มาเป็นตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ ติดใบนะครับ ติดใบ ครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ